วันนี้ก็จะมาซื้อเหล็กไปทำเครื่องสับหญ้านะครับ วันนี้ พอดีลูกค้าขาประจำสั่งมาสองตัว จะ ซื้อเหล็กไปจัดการเตรียม ทำส่งให้เขา
เหล็กที่ใช้ทำเครื่องสับหญ้าก็จะเป็นเหล็กมาตรฐานมอกนะครับมอกทั้งหมดครับ อันนี้เหล็กทำใบพัดครับแฟตบาร์ นิ้วครึ่ง หนาสี่มิล ตัวนี้ก็จะเป็น นิ้วครึ่งหนาสามมิลครับเหล็กฉาก ตุ๊กตาก็จะเป็น ยู ซี พี สองศูนย์ห้าหนึ่งหก
วันนี้มาดูขั้นตอนการทำเครื่องสับหญ้านะครับ ตัวที่จะทำตัวนี้ก็คือ เป็นเครื่องเป่า แท่นมอเตอร์ พอดีลูกค้าขาประจำเขาสั่งมาสองตัว เหล็กฉากนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งหนาสามมิลมาตรฐานมอกครับ ตัดเป็น ความยาวก็แล้วแต่เราจะกำหนด เท่าไหร่ก็ว่ากันไป ก็แล้วแต่ใครชอบว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่เตี้ยเท่าไหร่ แต่ของผมความสูงอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ความสูงของ ของเครื่อง อ่ะแล้วเราจะมาเริ่มตัดกันเลยครับเหล็กฉาก เพื่อไปประกอบเป็นเครื่องสับหญ้า อ่าเป็นเครื่องเป่าแท่นมอเตอร์ โอเคนะครับ ตัดเหล็กครบแล้วนะครับสองตัว อ่าสองชุด สองชุดก็คือขา ขาด้านหน้าสี่ ขาด้านหลังสี่ครบ คานกลาง ขาด้านหน้าเอาง่ายขาด้านหน้าหกสิบเซน ขาด้านหลังเพื่อที่ที่ที่จะใส่ล้อห้าสิบสามจุดห้าเซน ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ก็จะเป็นการประกอบ ใส่จิ๊กขา เราจะมีจิ๊กนะครับ แล้วก็เอาวางชิ้นงานที่ตัดมาแล้ว วางลงกับจิ๊ก แล้วก็ เชื่อม แต้มไว้ เชื่อมแท็กไว้เพื่อที่จะเอาไปประกอบเป็นตัวต่อไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขานะครับ ด้านหกสิบเซน ได้แล้วครับด้านหนึ่งด้านหกสิบเซนตัวที่หนึ่งได้แล้วครับ การเชื่อมแท็กไว้นะ หกสิบตัวนี้ก็จะเป็นสี่สิบห้า ผมหลับตาเชื่อมนะครับถ้าใส่หน้ากากมันไม่ค่อยถนัด ได้นะครับตัวที่สอง ต่อไปก็จะเป็นขาด้านสั้นนะครับ ด้านให้สามจุดห้า ตัวนี้ก็จะเป็นสี่สิบห้าเหมือนเดิมครับ เอาเสร็จแล้วที่สองครับ ขาด้านสั้น ทั้งหมดตัวนี้จะทำเป็น สี่ชุดนะครับสองตัวก็จะได้สี่ชุด ทำไปสี่ชุด ก็วางไว้ตามติ๊กนะครับเวลามันออกมาก็ออกตามติ๊กของเราในฉากในฉากไม่ขึ้นอยู่ที่ติ๊กนะครับ เราตามติ๊กมันได้ อย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับจุดที่สี่ขาด้านสั้น อ่าเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการเอาไปประกอบเข้าเป็นตัวนะครับ